สวัสดีครับผม CDGT ผมออกมาข้างนอกนะครับ มาหาที่ถ่ายรูปที่แบบหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าในกรุงเทพเนี่ยมีที่ลับที่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยเห็น แล้วผมจะพาทุกคนมาดูกันว่าที่ลับในวันนี้เราจะได้ภาพสวยๆขนาดไหน เอาไปลง ไอ จี หรือว่าระหว่างนี้ผมก็ทำเพลงเยอะมากก็กำลังหาโลเคชั่นสวยๆเอาไปถ่าย เอ็ม วี อยู่ด้วย เดี๋ยววันนี้ถือว่าถือโอกาสดีมาดูโลเคชั่นแล้วก็เก็บภาพไปด้วยกันพร้อมกันเลย แล้วก็พาเพื่อนๆใน channel ผมนะครับ อาจจะคิดถึงการไม่ได้เจอกันนานนะครับผมตั้งแต่ผมเข้ากรมไปตอนนี้ก็ใกล้จะปลดแล้วนะครับผมหนึ่งพฤศจิกายนนี้ก็ปลดแล้วเดี๋ยววันนี้เรามาเตรียมตัวเพื่อที่เราจะทำงานใหญ่กัน แล้วผมก็มีอีกหลายเพลงให้ทุกคนติดตามนะครับผมแต่เดี๋ยววันนี้เราไปดูโลเคชั่นลับกันก่อน Let's go โอเคเราเราได้โลเคชั่นที่แรกนะฮะที่แบบผมดูแล้วมันน่าจะถ่ายแล้วได้มุมสวยดีนี่ฮะมันมีสะพานขึ้นไปนะฮะตรงนี้มีสะพานขึ้นไปนะครับผมแล้วก็เป็น feel แบบทางสวนขึ้นไปเดี๋ยวเราลองแชะภาพสักสองสามรูปดู เขาบอกว่าตรงนี้เขาบอกว่าตรงนี้สาวๆมาเช็คอินเยอะผมเลยต้องมาเช็คอินหน่อยนะฮะแต่ไม่มีสาวเลยสักคนมีแต่มอไซค์สวนไปสวนมาจะกูจะโดนชนแล้วเมื่อกี้นะ
นะครับ
ไม่ไม่แต่ผมว่าความจริงแล้วโค้งนี้มันก็ได้นะแต่ว่ามันติดแค่ว่าแบบมันเหมือนมีเสาไฟมันมีสายไฟนิดนึงอ่ะนี่มันมีถุงซะแล้วเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยมันมีสายไฟเห็นไหมเวลาเราถ่ายไปปุ๊บมันมีถุงซะแล้วไงมันเลยเสียทัศนียภาพนิดนึงแก๊งแต่ตอนนี้พี่ว่ามันยังมันยังไม่ค่อยได้ว่ะมันแบบมันมีสายไฟมันมีเสาไฟฟ้ามันมีแบบถุงขยะอะไรเยอะเดี๋ยวไปอีกที่นะไหมเดี๋ยวใกล้ๆนี่น้องไม่ไม่ไม่รบกวนเวลานานวันนี้แป๊บเดียวแป๊บเดียวนี่ตรงนี้ตรงนี้ดิบแน่นอนน้องชายพี่ว่าโลนี้จบได้โลนี้โดดเดียวเลยเดี๋ยวกลับบ้านละ
<chuckles>
ตอนนี้นะ
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถอยไปนิดนึงครับ
ถอย
เอ็นเอ็นเอ็นทางนี้นึงครับ
นิดนึงเหรอ
ถอยนิดนึงครับ
โอเคเนี่ย
ผมว่าพี่ยืนบนฟุตบาทได้ไหมครับ
บนฟุตบาทเลยเหรอไอ้แก๊ง
<chuckles>
น้ำก็เดินเข้าหน้ากูแล้วเหนื่อยป่ะน้องนั่งรถมานิดนึงแต่ว่าแบบ
นิดเดียวครับพี่
พี่ว่าตรงโลเคชั่นนี้ได้แน่นอนตรงนี้ดิบแน่นอนพี่ว่าโลนี้จบแก๊งโลนี้จบโลเคชั่นนี้นี่พี่เห็นแบบมีคนมาเคยมาถ่าย เอ็ม วี แล้วนะว่ามันได้ความแบบเติร์กไม่ได้ความเท่นิดนึงนี่เห็นไหมเป็นไงมุมนี้ได้ไหมก็ได้ความเติร์กดีกว่าน้องแต่ว่าคิดว่าไงวะ
ลองขึ้นไปดูข้างบนก่อนนะพี่ผมว่า
ถ้าเกิดสีมันไม่เก่าขนาดนั้นมันไม่ซีดขนาดนั้นมันจะได้ความสดใสกว่านี้นะ
อืม
มันไปติดต้นโพซะแล้วอะถ้าเกิดไม่ติด
ใช่คือมันคือต้นโพอะครับ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันพี่ก็มั่วไปพูดไปพูดไปเรื่อยเออติดต้นไม้ซะถ้าเกิดไม่มีต้นไม้นี่มันอาจจะเห็นดางถ่วนได้อยู่เห็นดางถ่วนได้อยู่ดางถ่วนเป็นดางถ่วนเป็นดาง
<chuckles> ทางด่วน <chuckles> ผมพี่พูดผิดที่
ทางด่วนห้าง งงเลยงงเลยอีกอีกนิดนึงว่ะถ้าอีกโลนึงไหวไหม
อืมไหวอะพี่ผมว่าผมไหวนะ
แต่ว่า ได้อยู่นะไม่ก็คือไม่ไม่คิดไม่คิดตังค์นะ
ได้ครับ เออกลับบ้านดีกว่าครับ <laughs>
<laughs> โลลับต่อไปที่เราจะมาถ่ายรูปกันนะครับผม ก็จะเป็นโลลับนะครับ แต่ว่าผมจะหาพื้นที่ที่มันดู street มากที่สุด ไม่บอกใครแน่นอน หันกล้องมาทางนี้นิดนึง
ผมไม่บอกใครแน่นอนว่าผมอยู่ที่ไหน เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นคุณหากันไม่เจอแน่ คุณหาไม่เจอแน่โลลับที่ผมจะมาถ่ายในวันนี้ โอเค
เนี่ยดูแบบ street หน่อย เติร์กหน่อย แต่มันอาจจะมันแสงมันได้ไหมมันมันดูมืดนิดนึงไหม
อืม มืดไปนิดนึงครับพี่
อยากได้อารมณ์แบบเติร์กๆหน่อยเออเออ แต่ แต่มันมันมันติดก๊อกน้ำอะ
ติดครับพี่
มัน feel มันยังไม่ได้ดิ feel มันจะดูแบบมันดูไม่เข้ากับสถานที่มันตรงนี้มันพอได้อยู่แต่ว่ามันสกปรกมันดูยังไงไม่รู้ว่ะน้อง คือที่เราถ่ายมาทั้งวันเนี่ย พี่รู้สึกว่าแบบมันยังไม่มี location ที่แบบถูกใจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะมันยังไม่ได้ว่ะผมดู location ดิมัน เดี๋ยวนี้ก็มีน้ำตรงนู้นที่เราไปถ่ายมาแสงแม่งก็ไม่ได้ ตรงนี้ก็มืดอีก
ถ้าพี่ขนาดนั้นสร้างเมืองเองเลยดีกว่าพี่
สร้างเมืองยังไงอะได้วะเงินไม่มีด้วยช่วงนี้โควิด
ได้พี่
พื้นที่ไปสร้างไหนอะ
โหในเกม Free Fire Max พี่ในโหมด Craftland เขาสร้างเมืองเองได้ด้วยนะครับ
เฮ้ย บ้า พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
พูดจริงครับพี่
มันสร้างเมืองเองได้เลยเหรอวะ
ใช่ครับ
หรอมันยังไงก็คือแบบตรงไหนที่เราอยากจะให้มีพื้นที่มีมุมแสงดีๆหรือว่ามีกล่องมีฉากกำบังมีอะไรได้หมดเลย
ใช่ครับตึกอาคารมีหมดเลยครับพี่
ต้นไม้อะไรอย่างงี้ได้สร้างได้ไหม
เอาได้หมดครับพี่
จริงป่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราลองไปสร้างกันดู
ครับผม
เนื่องจากข้างนอกนะครับ เราไม่สามารถออกแบบเมืองได้นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาเล่น Free Fire Max กัน เพราะว่า Free Fire Max ตอนนี้เขามีโหมด Craftland นะครับ ซึ่งเราสามารถออกแบบเมืองได้ด้วยตัวเอง และเราสามารถชวนเพื่อนมายิงปืนด้วยกันได้ในเมืองของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ CDGT จะออกแบบเมืองของตัวเองเป็นยังไง ต้องมาดูกัน พร้อมแล้ว let's go เข้ามาในเกม Free Fire Max แล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าโหมด Craftland นะครับ เป็นโหมดที่แบบโคตรมันเลยนะครับ เราสามารถที่จะ create แล้วก็สร้าง map เองได้นะครับผม อย่าลืมไปโหลดกันนะครับ Free Fire Max เป็น Free Fire เวอร์ชันใหม่ เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วทั่วโลกให้คุณสัมผัสประสบการณ์เอาตัวรอดแบบจัดเต็ม Max พร้อมความพิเศษที่เหนือชั้นยิ่งกว่าเคย ภาพคมชัดสะใจกราฟิกก็ลื่นละเอียด และที่สำคัญนะครับ สามารถใช้บัญชี Free Fire เดิมได้ เพื่อเข้าสู่ระบบ Free Fire Max โดยไม่ต้องสมัครใหม่เอาละฮะ ตอนนี้นะครับผมก็สร้าง map เสร็จแล้วนะครับใน Craftland นะฮะ เพลินมาก รู้ตัวอีกทีนึงก็ map เต็มแล้ว มีลงมีรถอะไรอ่ะ หอคอย มีต้นไม้ มีอะไรเต็มไปหมดเลย ผมก็คิดอะไรได้ผมก็ใส่ไว้นะครับ เพลินมาก นี่เราอยู่ที่ล็อบบี้นะครับ ตอนนี้ผมชวนเพื่อนมาเล่นนะครับ เพื่อนเยอะมาก ใส่แม่งเลยใส่แม่งทุกคนอันนี้เปิดก่อนเลยนี่นี่แกแกเล่น Free Fire มานานยังอ่ะ
เพิ่งเล่นเอง
เฮ้ยเกมเขามีตั้งนานแล้วทำไมเพิ่งเล่นล่ะเออฉันเอาไปสร้างเมืองมาแล้วเว้ยใน Craftland แต่คราวเนี้ยคือฉันกับแกต้องแบบไปลองไปซ้อมมันก่อนลองไปแบบเจอคนอื่นก่อนว่าแบบเฮ้ยฝีมือเราได้หรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดแกมาเล่นในเมืองฉันอ่ะฉันรู้ map หมดไงแกต้องแบบฝึกเยอะหน่อยอ่ะเข้าใจว่าแก
เข้าใจเลยเพื่อน
อุ้ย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 มีมีมีคนมีคน ตาย แตกหนึ่ง เฮ้ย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 ทำไมอ่ะ ฉันไปแล้ว
ตายแล้วเหมือนกัน
เอ้า โอเคแกถือว่าฝีมือเราอยู่ในเกณฑ์ที่แบบใกล้ๆกันเดี๋ยวเดิมแกมาในเมืองฉัน
เราเจอกันในแมปของแก
ได้เลย อย่าลืมโหลด Free Fire Max โหลดฟรีแล้วไฟล์เลย ได้ทั้ง App Store และ Google Play โอเคครับ หลังจากที่เราเล่น Free Fire เสร็จนะครับผม เดี๋ยวผมจะออกไปหาที่ออกกำลังกาย ไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตแล้วไปถ่ายรูปสวยๆหน่อยดีกว่า พร้อมแล้ว let's go อาจจะต้องอยู่ตรงตรงประมาณนู้นน้อง เย้ <laughs> โอเคครับ ระหว่างนี้นะครับผมขอถ่ายสเก็ตออกกำลังกายหน่อย ระหว่างรอแก๊งเราเพื่อนๆมานะครับผม เฮีย เกือบแล้ว เฮีย เนี่ยแหละสร้างเมืองเองมันไม่ได้มันก็เป็นแบบนี้แหละเห็นไหมน้องพี่บอกแล้วว่าต้องไปสร้างใน Craftland มันจะได้ไม่มีพื้นภูขาอะไรแบบนี้ แม่งได้เกือบหัวแตกแล้วเนี่ยเมื่อกี้ได้เห็นไหม